ครับ
เพลงอะไรนะ
เอาเพลงที่กำลังดังมากๆตอนนี้นะฮะ
ครับ
ที่ประกอบ
ละคร ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเพราะว่าพอตั้มออกมามันจะมีความอันตรายอีกแล้ว ทีมงานยกโต๊ะออกไปเลยครับ
เพลงช้าครับเพลงช้า
อันนี้เพลงช้าเพลงช้า
ครับ
อ๋อนะ
เพลงช้าครับผมพี่นิวพี่จิ๋ว
เพลงช้าไงนะ
ไม่
ไม่เต้นเยอะครับ
ไม่ศอกเซิ
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
เต้นไม่เยอะเต้นไม่เยอะ
กอะไรไม่มีแล้วนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ครับครับครับปลอดภัยครับปลอดภัยปลอดภัย
ครับผม
ปลอดภัยปลอดภัย
เพลงนี้จะไม่เน้นท่าเยอะครับแต่ว่าจะเน้น inner เน้น inner ความรู้สึกภายในที่เราต้องรู้สึกให้มันถึงจุดนั้นจริงๆว่าเขารู้สึกยังไงดนตรีครับ
จากข้างใน
ครับ
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด
เหมือนโดนกรีดหัวใจที่เธอแย่งไป
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
ของ เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ
รู้เป็นจนจะตาย
เธอไม่ต้อง
เธอไม่ต้อง
มาทำลาย
ความรักเรา
ชอบมากเลยนะเป็นคู่หูที่น่าตื่นเต้นมากนะฮะคุณตัวเงินตัวทอง
ครับ
ทำเงินทำทอง
อะไรฮะ
ทำเงินทำทอง
อ๋อเขาทำเงินทำทองครับผมเฮ้ยขอโทษนะอันนี้รองพื้นหรือปูนซีเมนต์เนี่ย
พี่ให้เกียรติผมนิดนึงครับผม
ทำไมครับ
นี่แค่ยาแนวเท่านั้น อุดมาเฉยๆพี่ย้ายถึงกระปูนครับผม
อ๋อ โอ้ขอบคุณ
เดี๋ยวอยู่ที่ตั้มเลย
ครับ
ว่าเรื่องหน้านี่เหมือนเขามันเป็น
มันเป็น character ครับผม
ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
คือไม่ครับคือตอนเด็กก็หน้าปกติครับผมแล้วมีช่วงหนึ่งก็คือมีสิวธรรมดาเหมือนแบบวัยรุ่นทั่วไป
ไม่ธรรมดาหรอกไม่ธรรมดา อย่าใช้คำว่าธรรมดาตั้งมันธรรมดาไม่ได้จริงๆธรรมดา
ธรรมดา ธรรมดาพี่แล้วมาเป็นอีสุกอีใสตอนโตครับผม เป็นหนักมากเป็นที่ขึ้นแบบเยอะมากครับไม่มีที่ว่างอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่ากินเนื้อเข้าไปแล้วมันเป็นหลุมๆ
นี่คุณก็ไปอยู่ในแบบเรียนเด็กๆนะที่มันจะมีคำว่าโต๊ะเก้าอี้ยางลบอะไรคุณไปอยู่ในคำว่าไอ้หน้ากากใช่ไหม
ฮะ
พี่ เมื่อกี้เนี่ยพี่
เดี๋ยว
จังหวะสอง
จังหวะสี่ยังไม่มาเลยพี่
อันนี้สี่ยังไม่มาเลยครับผมว่า
จังหวะ
อะไร
ผมนั่งนับ1 2 3 4มาประมาณ5 6เมื่อกี้นะพี่ยาวไปนิดนึง ครับผม
พัฒนาแล้วยิ่งจังหวะนานเท่าไหร่ยิ่งได้เครดิตมากขึ้นเท่านั้น ถ้ายิ่งเล่นปุ๊บเนี่ยไปหาจังหวะ10เนี่ยยิ่งดีเลยตั้ม จำคำพี่เอาไว้
เนี่ยจะถึง10แล้วเนี่ย เนี่ย
ฉายาอะไรตั้งแต่เด็กเห็นบอกตั้มถูกเพื่อนแซวอันเนื่องมาจากรอยอีสุกอีใสนี่ตั้งแต่เด็กนะ
โอ้โห หน้าหลุมหน้าทางลูกลังหน้าคังคกหน้าตะปาด ผมโดนมาทุกหน้าแล้วครับผม
โอ
ครั้บเข้าวงการมานี่คือพี่ๆว่าอะไรผมชินมากครับผมกลายเป็นหน้าด้านไปแล้วครับตอนนี้ สบายว่ามาเต็มที่เลยครับผมเต็มที่ไปเลย
นี่ไม่ต้องให้คนอื่นเผานะคือกัดตัวเองเลย
กัดตัวเองเรียบร้อย
นะครับจบไป
คือตอนประกวดเดอะสตาร์จบเนี่ยก็คือหน้าก็พังอยู่พอสมควรก็เลยแบบว่าเอ๊ะต่อไปถ้าเราพัฒนาขึ้นกลัวคนจำไม่ได้ครับผมเลยรักษา character ไว้นะครับผมนี่คือถามว่ารักษาได้ไหมหน้าคือรักษาได้แต่ไม่ทำครับกลัวคนจำไม่ได้ครับผม
แกงส้มมีแกงส้มเหมือนว่าจะพูดอะไร
ไม่จะบอกว่าคือทุกวันนี้เขาได้รับรางวัลศิลปินหน้าใหม่
ครับผม
แล้วก็จะบอกว่ามีคนทักเขาว่าเป็นผมเยอะมาก
อ๋อ
โอ้แต่พี่เป็นแกงส้มนี่ผมพี่เสียใจตายนะพี่
ไป
พี่
เขาก็ดูดีนะ
คือผมเสียใจไปแล้วไงผมเสียใจไปแล้วแต่ว่าทำใจได้แล้วตอนนี้แต่มีคนทักผิดจริงว่าตอนก่อนตอนที่น้องออกจากบ้านใหม่ๆเนี่ยเขายังหน้าเขายังเล็กๆอยู่ไง
เอาเสียใจ ตรงไหนเป็น
ใช่ผอมมากครับผมแล้วก็ไปงานงานหนึ่งแล้วนั่งใกล้กันครับแล้วก็มีพี่ทีมงานเข้ามาเรียกผมนะแกงส้มผมก็
ผอม
หน้า
หันไปแบบว่า แกงส้ม
เออชอบบรรยากาศอย่างนี้มากเลยอ่ะมันมีความรู้สึก2
พี่แกงนั่ง
moment อ่ะอันนี้ก็ดีใจดีใจอันนั้นก็เสียใจเสียใจ
ฮะ
ดีใจ
ตอนนั้นพี่แกงไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว
ก็เอ๊ะสักพักเขาเริ่มตะคอกเราแล้วแกงส้มแกงส้มเพราะเราไม่ขานไงครับผม
อ่า อ่า
จนแบบเราเริ่มกลัวแล้วเรียกพี่แกงครับผมเขาเรียกพี่ครับทีมงานหน้าเหวอไปเลยพอพี่แกงหันหน้ามาปั๊บแล้วหันหน้าเที่ยวกับผมเงี้ยแบบ
อ๋อ
อ้าวผิดคนจะมีส่วนคล้ายก็อาจจะเป็นพวกคลางไอ้คางเรียวๆแหลมๆหรือเปล่า
ครับ
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเขาคล้ายกับน้องชายผมมากน้องชายแท้ๆเลยนะฮะ
ประมาณนี้
ผมมีน้องชายชื่อขนมจีนนะฮะแล้วขนมจีนเนี่ยหน้าเหมือนตั้มมาก
โอ้ยน้องพี่หน้าตาดีอะดีไงนะ
ตั้มไปละไม้คนที่หน้าตาดีอยู่เยอะ
ครับ
นะเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ ให้
ของผม
แก่วงตระกูลเป็นอย่างมากไม่จริงแต่นี่น้องแกงส้มไอ้ขนมจีนนะฮะ
ครับ ครับผม
ใช่ครับ
นี่น้องขนมจีนนะฮะ
นี่ครับหน้าใสไม่ใช่แอปนะฮะคนนี้พูดเลยนะฮะตั้ม
ไม่ใช่แอปครับคล้ายไหมโนนะ
ทำหน้าสิทำหน้าให้เหมือนน้อง
ดู
เหมือนตรงไหนวะ ไอ้ขนมจีนหลอกก็ตั้งเยอะอะ
ก็นิดหน่อยคล้ายบ้าง
เหมือนตรงไหนครับอา ไม่เห็นเหมือนเลย
ก็หน้าแหลมๆหน่อยนึงไง
โอ้
มีผมนิดนึง
โอ้
คล้ายนะคล้ายนะเนาะคล้ายใช่อ๋อนี่ขนมจีน
ครับผม
ใช่ครับผม
อ๋อเลยครับจะเข้าวงการไหมขนมจีนเนี่ย
ก็ถ้ามีตั้มแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วครับผมว่า
คนนี้ ดีครับ
นึกว่านี่ขนมจีนทุกวันนี้ไปโรงเรียนเสียใจนะเพื่อนเราไอ้ตั้มเอ้ยไอ้ตั้มเอ้ยเงี้ยเหรอ
ผมไปขอซ่อนตัวอยู่ข้างหลังก่อนครับผมรอถ่ายจบแล้วเรียกผมทีครับ
ท่านผู้ชมเรียนให้ทราบนะฮะนี่เป็นเพียงบางตัวอย่างนะครับเมื่อ10 กว่าคนนี้มาเจอกันสถานการณ์จะเป็นอย่างนี้นะฮะสถานการณ์จะมีเต็มไปด้วยความสนุกสนานนิวจิ๋วพูดเลยฮะเรากำลังจะมีงานใหญ่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะ จะมีอะไรบ้าง
เอามีสาระหน่อย
สาระนิดนึง
ค่ะก็คอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเรานะคะ 10 Years of Love ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็น 10 ปีของ The Star ค่ะวันที่ 27 28 มิถุนาค่ะ27 28 29 ด้วยค่ะ
29ด้วยครับ
3 วันนะฮะ
ค่ะ
27 28 29ดูนะฮะเรานั่งอยู่ตรงนี้เมื่อยหน้าเป็นอย่างมากแล้วก็มีความไพเราะมีความสนุกสนานของเนื้อเพลงมีความเก่งกาจในการ entertain งานเยอะนะพวกเราเดอะสตาร์พอออกมาเนี่ยงานมากมายไม่รู้พวกเราเนี่ยคิดเงินกันทันหรือเปล่าอาจจะมีวิธีสอนคิดเลขเร็วให้กับพวกเรานิดนึง
ยังไงครับ
ดีไหมขอเชิญเจ้าของสูตรเลยดีไหม ลูกสาวอาเองครับปอยณัฐชาสุนทรวิเนศครับ
สวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละปกตินี่ปอยจะออกมาในช่วงล่าเลข
มีตามาขนาดนี้แล้วต้องชวนดวลคำนวณเลขกัน
เพราะรายได้เยอะพวกนี้งานเยอะมาก
อ๋อสร้างรายได้นี่
รายได้เยอะเลยครับอัลบั้ม 10 Years of Love เนี่ยออก50 คนได้เท่าไหร่มันหาร50
นั่น ไอ้นั่นหารเนี่ยทำให้เราลดน้อยลงมาเห็นบอกมีวิธีคูณใช่ไหม
ใช่แล้ววันนี้เรามีวิธีคูณนะคะเดี๋ยวพี่
มีวิธีคูณเหรอครับ
มีค่ะ
แต่ไอ้ผู้ชายคนนี้มันคิดจะบวกอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ครับ อะไรครับ
ยังไงมาบอกหน่อย
คุณมีอะไรจะพูดไหมครับ
มีอะไรจะพูดไหมครับ
ผมมองไม่ชัดผมก็ยืนมายืนดูคุณตูม
ครับต่อเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเราต้องเล่นเกมกันเดี๋ยวเราจะให้พี่บี้นะคะ
ผมเหรอ
พี่บี้เป็น
ไม่นะ
ไม่มีวันแพ้ไม่อย่ากลัวค่ะอย่ากลัว
อะไรครับ
อย่าพี่บี้ค่ะพี่บี้ถือจริงๆเป็นน้องนะคะ
อ๋อจริงๆอ๋อครับผม
ใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่บี้ถือไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมีไม่ต้องมือสั่นค่ะใจเย็นๆนะคะ
ตื่นเต้นนะครับ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ต่อหน้าพ่อเลยอย่าใจเย็นนะคะน้องบี้ นั่งได้ค่ะนั่งได้
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ว่าอะไรนะ
ชอบสั่งโปรตีนมากินแล้วมันไม่มาของขาด
ของขาด
มือสั่น
มือสั่น
โปรตีนขาดโปรตีน
อุ้ยมุกไหลเด้งมาก เดี๋ยวพี่บี้ คำนวณแล้วตรวจสอบคำตอบนะคะป้าจับเวลาค่ะ
ได้จะให้เขาคำนวณแข่งกันใช่ไหมปอย
เราจะคำนวณแข่งกันคำนวณเลขกันนะคะคิดในใจช่วงนี้เนี่ยงานคงเยอะแจกกระดาษทด
ครับ
ไปอยู่ฝั่งนี้
แจกปากกาเลยครับ
สมมุติว่า1 ปีเนี่ยเรามีงานสัก 999 งาน สมมตินะ 999 งาน ต่อครั้งสมมติเราได้ค่าตัว เท่าไหร่ก็ได้ไม่เกิน1,000 บาทนะ
คิดนานทำไมเขาขอเลข3หลัก
ถูกต้อง
โอ้โหกรรมการคิดให้ก็ได้ ตามค่าตัวจอร์จเนี่ยตามค่าตัวจอร์จ750
750
เพิ่มให้อีกตัวหนึ่ง850ก็ได้
ใครบอก850 850ครับ
เอาเป็นว่า 999 ครั้งคูณ 850 บาท 1 ปีเราจะมีรายได้เท่าไหร่คะ
เอาแข่งกันทุกคนคิดครับจับเวลาไป ครับ